อีกอันหนึ่งที่มักจะถูกร้องเรียนก็คือว่า เป็นกรณีที่หน่วยงานของรัฐปฏิเสธว่าไม่มีข้อมูลข่าวสาร แต่ผู้ขอเขาไม่เชื่อว่าเป็นความจริง นะครับผู้ขอเขาไม่เชื่อสมมุติว่าขอ ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ หนังสือหรือคำสั่งอนุญาตการเคลื่อนย้ายสัตว์ เอาให้ใกล้ตัวนะใกล้ตัวของปศุสัตว์นะครับขอคำสั่ง อนุญาตให้ในเอหรือ โรงอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรโรงฆ่าสัตว์หรืออะไรพวกนี้ อันนี้จอขึ้นอยู่ไหมครับ เมื่อกี้เหมือนคอมมันเด้ง
ขึ้นอยู่ค่ะ
อ๋อโอเค อย่างเงี้ย นะครับแล้วหน่วยงานปฏิเสธว่าไม่มีนะครับแต่ผู้ขอไม่เชื่อว่าเป็นความจริงเขาสามารถใช้สิทธิ์ร้องเรียนนะครับขอให้คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับตรวจสอบได้ นะครับตรวจสอบว่ามีหรือไม่มีนะครับถ้ามี เกิดปัญหา ต้องบอกแบบนี้ถ้ามีเกิดปัญหาแน่เพราะว่าอะไรผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นภาพสักเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของอบต.แห่งหนึ่งนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ขอข้อมูลเนี่ยเขาถูกดำเนินการทางวินัยนะครับจนถูกคำสั่งลงโทษปลดออกนะครับและเขาก็ต้อง อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับรายงานการตรวจสอบข้อเท็จจริงรายงานการสอบสวนทางวินัยเพื่อนำไปใช้ในการอุทธรณ์คำสั่งลงโทษทางวินัยต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์อะไรแบบนี้นะแต่หน่วยงานอบต.บอกว่าเอ้ยไม่มีหรอกรายงานการสอบสวนข้อเท็จจริงอ่ะไม่มีไม่ได้ทำ นะครับ ในความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นไหม คนที่ถูกลงโทษปลดออกไล่ออกเนี่ยจะไม่มีการพิจารณาหรือว่ามีการ รายงานตัวรายงานการสอบสวนข้อเท็จจริงเหรออะไรแบบนี้เขาไม่เชื่อนะครับเขาก็เลยมาร้องเรียนว่าให้คณะกรรมการตรวจสอบหน่อยว่าที่อบต.ปฏิเสธว่าไม่มีจริงไหมพอสุดท้ายคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับไปปรากฏว่ามันมี ปัญหาเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าก็ต้องสอบสวนทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ปฏิเสธว่าไม่มีเนี่ยเนื่องจากเหตุผลอะไรถึงแจ้งว่าไม่มี สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตอบไม่ได้นะครับติดติดขัดขัดนู่นนี่นั่นแล้วพอพูดความจริงก็เหมือนแบบว่าพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ ใช้ดุลพินิจโดยไม่สุจริตนึกออกไหมผมจะใช้คำนี้นะเจ้าที่ใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต กลัวว่าจะเปิดเผยและจะกระทบต่อบุคคลนั้นบุคคลนี้หรือกระทบต่อตัวเอง เลยไม่กล้าเปิดเผยเลยบอกว่าไม่มี อย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่คนนั้น อาจถูกตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยได้ ไปไปมาๆคนที่จะพิจารณาแค่บอกว่าไม่มีเนี่ยนะครับแต่ใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตนึกออกไหม คนคนนั้นแหละจะถูกตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยเองนะครับอันนี้อันตรายต้องบอกแบบนี้อันตราย ทุกท่านต้องมั่นใจก่อนว่าก่อนจะตอบหรือว่าจะอธิบายหรือชี้แจงอะไรให้กับผู้ขอเขาทราบเนี่ยท่านต้องมั่นใจก่อนนะ ว่ามันไม่มีจริงๆถึงจะแจ้งว่ามันไม่มีนะครับ อย่าไปแจ้งโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลอะไรก่อนนะครับ อันนี้คือระมัดระวังไว้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็ไม่เป็นปัญหาเลยนะถ้าเกิดไม่มีจริงๆถ้าเกิดต่อให้เขาร้องเรียนตรวจสอบแล้วก็มันไม่มีของมันไม่มีนึกออกไหมอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะครับ อ่ะทีนี้ผมบอกสิทธิ์ในการอุทธรณ์อันนี้คือเราต้องรู้นะรู้ว่าประชาชนเขามีสิทธิ์อะไรนะครับแล้วเดี๋ยวตอนช่วงท้ายๆหรือตอนช่วงต่อไปเนี่ยผมก็จะอธิบายว่าแล้วบทบาทหน้าที่ของเราอ่ะมันมีอะไรนะ สิทธิ์ในการอุทธรณ์ของประชาชนเนี่ยนะครับหนึ่งเลยคือมันจะมีอยู่3กรณีถ้าเกิดเป็นกรณีที่เราปฏิเสธการเปิดเผยนะครับ ประชาชนเขามีสิทธิ์อุทธรณ์ภายใน15วันแต่การอุทธรณ์ภายใน15วันนั้นน่ะเดี๋ยวผมพูดไปเลยก็ได้เจ้าหน้าที่ของรัฐเองที่ปฏิเสธนั้นน่ะจะต้องแจ้งสิทธิ์ ให้ผู้ขอ นะครับเขาทราบว่าเมื่อเราปฏิเสธแล้วเนี่ยให้แจ้งสิทธิ์เขาตามมาตรา18ว่าคุณมีสิทธิ์อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารได้เลยนะไม่ต้องไปอุทธรณ์ต่อผู้มีอำนาจระดับสูงขึ้นไปไม่ต้องนะครับ มาอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยได้เลยนะครับภายใน15วัน2กรณีการอุทธรณ์ไม่รับฟังอุทธรณ์คำสั่งไม่รับฟังคำคัดค้านของผู้มีประโยชน์ได้เสีย หมายความว่าไงหมายความว่าในกรณีที่เราเห็นว่า นะครับ ในกรณีที่เราเห็นว่า เวลามีคนมาขอข้อมูลนะครับที่เราสมมุตินายก มาขอข้อมูลเกี่ยวกับ เอา Talk of the Town ของหน่วยงานท่านเลยก็ได้นะ เขาเรียกอะไรสรุปรายงานใช่ไหมสรุปรายงานการเคลื่อนย้ายสัตว์ใช่ไหม ถูกปะ มาขอข้อมูลเกี่ยวกับสรุปรายงานการเคลื่อนย้ายสัตว์ของนายเอแล้วก็ได้สมมตินายกมาขอสรุปรายงานการเคลื่อนย้ายสัตว์ของในเออย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเห็นว่าข้อมูลข่าวสารนี้หากเปิดเผยแล้วมันอาจกระทบต่อเจ้าของข้อมูลที่เป็นผู้ขอเคลื่อนย้ายสัตว์อย่างเงี้ย อาจจะกระทบต่อผู้มีประโยชน์ได้เสียในเอกสารหรือในใบสรุปรายงานอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เราอาจจะ มีหนังสือแจ้งไป ยังผู้ขอไม่ใช่ผู้ขอแจ้งไปยังผู้มีชื่อหรือผู้ที่มีประโยชน์ได้เสียในเอกสารนั้นก็คือใน A นะครับให้เขาพิจารณาว่านายกเนี่ยมาขอ ข้อมูลข่าวสารเนี่ยซึ่งมันอาจจะปรากฏข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวข้องอะไรกับเขาอยู่เนี่ยคุณจะคัดค้านไหม ท่านนึกออกไหม คุณจะคัดค้านไหม ถ้าเกิดคุณคัดค้าน คุณให้เหตุผลนะคุณให้เหตุผลกลับมาที่ปศุสัตว์เรานะครับและท่านก็ต้องมีหน้าที่พิจารณาว่าไอ้คำคัดค้านของเขาเนี่ย ฟังขึ้นไหม สมมุติว่าฟังไม่ขึ้น โดยปกติแล้วไอ้ใบสรุปรายงานมันไม่เห็นมีอะไรเลย มันก็เป็นข้อมูลปฏิบัติราชการปกตินะครับเวลามีคนมาขอเจ้าที่ของรัฐก็ใช้อำนาจตามกฎหมายในการพิจารณาว่าจะอนุมัติให้ไม่อนุมัติให้นะครับสุดท้ายก็ปรากฏอยู่ในรายงานการทำสรุปรายงานก็ไม่เห็นมีข้อมูลอะไรเลย คำคัดค้านของผู้มีประโยชน์ได้เสียฟังไม่ขึ้น สิ่งที่ท่านจะต้องทำต่อไป สิ่งที่ท่านจะต้องทำต่อไปท่านจะต้องแจ้งสิทธิ์นะครับแจ้งสิทธิ์ นะครับให้กับทางผู้คัดค้านเขาทราบว่าในกรณีที่ท่านคัดค้านนั้นน่ะหน่วยงาน ไม่เห็นด้วย ถ้าเกิดท่าน จะ อุทธรณ์นะครับถ้าเกิดท่านจะอุทธรณ์ก็สามารถมาใช้สิทธิอุทธรณ์คำสั่งไม่รับฟังคำคัดค้านต่อคณะกรรมการวินิจฉัยได้ภายใน15วัน เหมือนกันตามมาตรา18นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่อุทธรณ์ นะครับ มันมีอยู่2กรณีถ้าเกิดท่าน คนคัดค้านนั้นนะไม่อุทธรณ์นะครับหากพ้นกำหนด15วันไปแล้วท่านสามารถเปิดเผยให้ผู้ขอได้เลย แต่ถ้าเกิดเขาอุทธรณ์ท่านจะยังเปิดเผยให้ไม่ได้จนกว่าคณะกรรมการวินิจฉัยจะมีคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใด อันนี้ท่านตามทันไหมตามทันอยู่ใช่ไหม มันจะซับซ้อนหน่อย นะครับ จะซับซ้อนนิดหนึ่งอันสุดท้ายก็คือสิทธิ์ในการอุทธรณ์เกี่ยวกับการขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือลบข้อมูลส่วนบุคคล อันเนี้ยส่วนใหญ่จะมักจะเป็นเรื่องอะไรรู้ไหมฮะที่พิจารณาอยู่บ่อยๆก็คือเป็นเรื่องการขอแก้ไขวันเดือนปีเกิดของตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยขอมากเลย ขอแก้ไขวันเดือนปีเกิดของตนเองในทะเบียนประวัติข้าราชการ กับอีกอันหนึ่งขอลบประวัติอาชญากร ขอลบประวัติอาชญากร ของตนเอง แล้วมันลบได้ไหม คดีพิพากถึงที่สุดแล้วพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ย ทำไมสำนักงานตำรวจยังเก็บไว้อีกอ่ะไม่อยากให้เก็บไว้อ่ะ อยากให้ลบไปอ่ะทำได้ไหม ถ้ามีเวลานะถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนื้อหามันเยอะอาจจะอธิบายไม่ถึงนะครับอาจจะอธิบายไม่ถึงไม่เป็นไรแต่ให้ท่านรู้ก่อนนะครับโปรยให้ท่านรู้ถ้าเกิดท่านสนใจเชิญผมมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะ ทีนี้แล้วองค์กรหรือตัวคณะกรรมการวินิจฉัยที่จะเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยในแต่ละเรื่องที่เข้าสู่การอุทธรณ์เนี่ย มีสาขาอะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้ทางท่านผู้ดำเนินรายการนะครับ ได้บอกไปแล้วแหละว่าผมเนี่ยเป็นฝ่ายเลขาของ แต่ละสาขาเนี่ย ถ้าเกิดท่านเห็นภาพนี้นะท่านก็จะเห็นว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นฝ่ายเลขาแค่สาขาเดียวเอง คือสาขาต่างประเทศและความมั่นคง นะครับมีอยู่5สาขาเนี่ยนะครับผมเป็นฝ่ายเลขามาทุกคณะและทุกสาขาแล้วนะครับก็จะพอเห็นภาพของตัวข้อมูลข่าวสารของแต่ละหน่วยงานแต่ละส่วนราชการที่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาอะไรแบบนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีเคสต่างๆเอามาเล่าสู่กันฟังให้ท่านได้นะครับผมอันนี้เอามาฉายภาพให้ท่านเห็นนะครับว่ามีคณะกรรมการชุดใดบ้างนะครับ ทีนี้อำนาจหน้าที่ของกวช.อันนี้ผมขออนุญาตเรียกสั้นๆแล้วกันนะถ้าเกิด พูดคำว่าคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารอะไรพวกนี้มันจะใช้คำแบบยาวไปผมเรียกย่อๆว่ากวช.แล้วกันนะกวช.เนี่ยก็มีอำนาจในการพิจารณาเรื่องอุทธรณ์นะครับตามมาตรา 14 15 17 25 ก็บอกไปแล้วแหละคืออุทธรณ์คำสั่งไม่เปิดเผยอุทธรณ์คำสั่งไม่รับฟังคำคัดค้านแล้วก็อุทธรณ์คำสั่งนะครับพิจารณาอุทธรณ์คำสั่งไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือลบข้อมูลอันนี้คืออำนาจหน้าที่หลักของกวช.เขาเลยนะครับ อีกอันนึงที่อยากจะมาบอกให้ท่านทราบก็คือว่า ในกรณีที่กวช.เนี่ยนะครับมีหนังสือหรือหมายเรียกให้ท่านมาให้ถ้อยคำหรือให้ท่านส่งเอกสารอะไรก็แล้วแต่หรือพยานหลักฐานอะไรมาประกอบการพิจารณาเนี่ยกวช.เขาใช้อำนาจตามกฎหมาย นะครับอำนาจตามกฎหมายในการเรียกข้อมูลเรียกบุคคลมาให้ข้อมูล แต่ถ้าเกิดท่านนะครับหรือตัวเจ้าหน้าที่ไม่ยอมส่งไม่ยอมมาหรือไม่ยอมให้หรือขัดขืนฝ่าฝืนนะครับ อันเนี้ย มีโทษจำคุกนะมีโทษจำคุกบอกไว้เฉยๆนะครับบอกไว้เฉยๆว่ามีโทษจำคุกนะครับ3 เดือนปรับ 5,000 บาทนะครับ ทีนี้ในส่วนของคำวินิจฉัยนะครับ ในส่วนของคำวินิจฉัยเมื่อคณะกรรมการวินิจฉัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับคำวินิจฉัยของ คณะกรรมการถือเป็นที่สุด ถือเป็นที่สุดในที่นี้หมายความว่าไงถ้าเกิดคณะกรรมการวินิจฉัยสั่งให้ท่านเปิดเผยข้อมูลข่าวสารใดหรือสั่งให้ท่านปกปิดข้อมูลข่าวสารใดนะครับท่านก็ต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยโดยเคร่งครัด นะครับโดยเคร่งครัดนะครับ และจะต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยนั้นภายใน7วัน นับแต่วันที่ได้รับทราบคำวินิจฉัยถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตาม โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรนะครับ ในกรณีนี้นะครับ คณะกรรมการ อาจ สั่งให้ผู้บังคับบัญชาของท่านนะครับพิจารณาลงโทษทางวินัยได้ อันนี้คือเป็นตัวบทกำหนดโทษนะ บอกให้ฟังนะครับแล้วก็ ในส่วนของ ตัวหน่วยงานเนี่ย นะครับ มติครม.มีมติรองรับไว้อยู่แล้วว่าหากหน่วยงานไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัย ครับพูดง่ายว่าหน่วยงานไม่มีสิทธิ์ไม่เห็นด้วยนะเพราะคำวินิจฉัยถือเป็นที่สุดแล้วและหน่วยงานก็ไม่สามารถที่จะไปฟ้องขอให้เพิกถอนคำวินิจฉัยของคณะกรรมการได้ นะครับเพราะบอกไว้แล้วไงว่ากฎหมายบอกว่าคำวินิจฉัยถือเป็นที่สุดแล้วและบังคับหน่วยงานไม่ให้ฟ้องกวชด้วยเช่นกันฟ้องไม่ได้นะครับคนที่จะฟ้องได้คือตัวผู้อุทธรณ์ที่ถ้าเกิดเขาเห็นว่าคำวินิจฉัย เขาไม่พอใจเขาก็ไปสิทธิ์ในการฟ้องต่อศาลปกครองขอให้เพิกถอนได้อันนี้ให้สิทธิ์แค่เฉพาะตัวผู้อุทธรณ์หรือผู้ขอข้อมูลเท่านั้นนะครับ อ่ะพูดมาตั้งนานประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงได้ไหมเนี่ย เพิ่งจะเข้าสู่ไอตัว